คือตอนนี้เราใช้เรื่องของประสบการณ์ของผู้บริหารก็คือว่าเราเคยเปิดทำร้านอาหารมาแล้วครับไม่ต่ำกว่าประมาณ 6-70 ร้านค้าอยู่แล้วในแบบทั่วประเทศละกันจากพนักงาน officer ประมาณ 2-3 คนอย่างเงี้ยครับจ่าย fixed cost อยู่เดือนนึงประมาณแบบหลักหมื่นตอนนี้เรามีประมาณ 6-70 คน fixed cost เดือนละ2ล้านคือเราสามารถ transform จากจุดที่เป็น SME มาเป็นสตาร์ทอัพได้เต็มตัวแล้วเราต้องการแบรนด์ที่ค่อนข้าง stable และเสถียรมาก FoodStory เป็นตัวที่ตอบโจทย์ FoodStory ไม่ได้ของถูกนะครับแต่ผมมองว่าเป็นของดีทุกสาขาเราใช้ FoodStory ทั้งหมด สวัสดีครับเก้งนะครับวรันธรแดงใหญ่ปัจจุบันเป็น COO และ Co-founder nigiwai Group ครับ การทำธุรกิจเนี่ยส่วนมากมันแบ่งเป็น2 part แล้วกันถ้าไม่มีความชอบก็คือเป็นความถนัดแล้วกันของผมเริ่มจากความชอบเลยครับก็คือเริ่มจากชอบทำอาหารญี่ปุ่นก่อนเลยก็คือ6ปีที่แล้วเนี่ยครับอาหารญี่ปุ่นมันเป็น blue ocean มากๆในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มจากกินมาปี2ปีอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ว่าตอนนั้นนะเทรนด์ healthy food มันเข้ามาในประเทศไทยด้วยแล้วผมมองว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบมัน trendy มากมันเป็น healthy food รสชาติค่อนข้างอร่อยแล้วก็วัยรุ่นกำลังแบบเป็นที่นิยมเลยผมก็เลยมองว่าธุรกิจไทยญี่ปุ่นนี่แหละครับเป็นตัวที่ทำให้ผมอยากเริ่มทำธุรกิจขึ้นมาครับถ้าพูดถึง nigiwai Group นะครับตอนนี้เราแบ่งบริษัทลูกไปหลายๆบริษัทเลยก็คือตอนนี้มีเงินตั้งแต่ 59,000 บาทจนถึง30 ล้านเลยเราบริหารจัดการให้ทั้งหมดอย่าง 59,000 เนี่ยก็จะเป็น product franchise ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ4ล้านบาทก็คือเรียกว่าหิ้วกระเป๋ามาเปล่าๆเลยเราดูแลให้ทั้ง0ถึง100เราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยครับตอนนี้ดูแลตั้งแต่ออกแบบก่อสร้างหาพนักงานอย่างเรื่องของการหาพนักงานเนี่ยครับเรายังเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยตอนนี้เลยที่ทำตรงนี้ให้ด้วย ถ้าตามหลักจริงๆแล้วมันต้องใช้เรื่องของ Data มาช่วยเลยก็คือว่าอยู่ตรงไหนคนเดินผ่านเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้ใช้วิธีการแบบนี้แล้วกันนะครับคือตอนนี้เราใช้เรื่องของประสบการณ์ของผู้บริหารก็คือว่าเราเคยเปิดทำร้านอาหารมาแล้วครับไม่ต่ำกว่าประมาณ 6-70 ร้านค้าอยู่แล้วในแบบทั่วประเทศละกันเราก็จะมีชุดความคิดของเราว่าทำเลประมาณนี้เป็นหัวเมืองเป็นเมืองหลักเมืองรองอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราควรจะต้องเปิดทำเลตรงไหนค่าเช่าเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะมีหลักการคิดแล้วกันครับในการคำนวณว่าค่าเช่าที่เนี่ยมันควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดที่เราคิดว่า feasibility มันทำให้มันร้านไปต่อได้อย่างเงี้ยครับเพราะเราจะมองว่าร้านอาหารเราต้องคืนทุนใน2ปีอันนี้คือ priority แรกที่เราต้องให้กับทาง investor อะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยการดูทำเลร้านเนี่ยมันก็ประกอบด้วยหลายๆส่วนทำเลค่าเช่าความน่าจะเป็นสมมุติถ้าทำเลไม่ดีเราก็ต้องได้ราคาที่ถูกเพื่อเอามาทำการตลาดแทนสำหรับผมทำเลที่ดีสุดไม่มีในโลกนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจทำเลตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ตัวร้านของเราเนี่ยเหมาะกับทำเลตรงไหนแล้วถ้าสมมุติเราได้ราคาที่ถูกเราควรจะแก้ปัญหาในทำเลที่มันไม่ได้เป็น SSS อะครับทำยังไงให้มันกลับมาเป็นร้านอาหารที่ดีได้ ตรงนี้มันต้องดูว่าแต่ละทำเลแต่ละโมเดลอย่างเงี้ยครับมันใช้ strategy ที่แตกต่างกันทั้งหมดก่อนร้านเปิดก็จะเป็นโมเดลหนึ่งร้านเปิดไปแล้วเจอปัญหานี้เราก็จะแก้ด้วยวิธีการการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆมันเป็นความที่ค่อนข้างแบบ customize แล้วก็ compromise ด้วยกับทั้งนักลงทุนแล้วก็สถานการณ์นั้นๆของร้านครับมันเลยไม่สามารถเจาะจงได้ว่าแบบเราจะต้องไปแบบต้องทำ pricing นะอันนี้จะต้องเป็นทำแนวแบบว่ายิง ad เพิ่มหรือลดต้นทุนเพิ่มยอดขายอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรามีหลายสาขา strategy เราค่อนข้างแตกแขนงไว้ได้หลายรูปแบบมากๆครับ nigiwai Group เนี่ยเราโตมาด้วยระบบแฟรนไชส์ระบบแฟรนไชส์เนี่ยเราทำงานร่วมกับ Investor แต่ละเจ้าแต่ละสาขาเป็นผู้มีพระคุณของเราเลยแล้วกันนะครับปกติบริษัทเนี่ยถ้าเป็นสตาร์ทอัพจะเติบโตด้วยจะเป็น funding ก็ตามหรือจะเป็นพวก Angel Fund ที่เอาเงินเข้ามาเพื่อให้บริษัทเติบโตแต่ของเราเนี่ยเราถนัดทำ operation ทำแฟรนไชส์เนี่ยแหละครับผู้มีพระคุณของเราก็คือ Investor ทีเนี้ยการเปิดร้านนะครับปกติเราก็สู้กับความคาดหวังของตัวเราเองถูกไหมครับพอเราใช้เงินของ Investor มันคือการสู้กับความคาดหวังของบุคคลอื่นๆแหละทีนี้เราต้องทำให้เราเนี่ยดีขึ้นกว่าปกติ 2-3 เท่าเป็นอย่างน้อยนะครับในการที่ทำให้ร้านที่เขาลงทุนกับเราที่เขาบริหารจัดการเนี่ยอยู่รอดได้อย่างแบบยั่งยืนบางคนมีเงินอยู่10ล้านเอาเงินมาลงกับเรา7ล้านเขาเหลือตังค์อยู่ในกระเป๋า3ล้านบาทสมมุติถ้าเขาเจ๊งเงิน 70% ที่เป็นแบบเวลของเขาคือสูญสิ้นไปเลยซึ่งตรงนี้เราก็ต้องสู้กับความคาดหวังตรงนี้ด้วยคือผ่านปัญหามาค่อนข้างเยอะมากคือต้องมองว่าธุรกิจแฟรนไชส์นะครับจริงๆมันมีในประเทศไทยมาหลายปีแล้วทีนี้การเริ่มต้นนะครับเราไม่เหมือนแบรนด์ corporate ที่แบบโหมีเงินทุนค่อนข้างเยอะที่ถึงเวลาเอาเงินมาลงทำโครงสร้างได้เลยแต่คือของเราเนี่ยแฟรนไชส์เราเริ่มจาก SME ก่อนเลยพอเป็น SME เนี่ยก็ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่า SME มีปัญหาเรื่องทั้งเงินทุนทั้งโครงสร้างวิธีการในการบริหารแต่กว่าเราจะผ่านจุดนั้นมาได้เราใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีจากพนักงาน officer ประมาณ 2-3 คนอย่างเงี้ยครับจ่าย fixed cost อยู่เดือนนึงประมาณแบบหลักหมื่นตอนนี้เรามีประมาณ 6-70 คน fixed cost เดือนละ2ล้านคือเราสามารถ transform จากจุดที่เป็น SME มาเป็นสตาร์ทอัพได้เต็มตัวแล้วจุดยากคือทำยังไงให้การเติบโตของแฟรนไชส์ครับค่า franchise fee feed เข้ามาแล้วก็ให้มันสัมพันธ์กับการเติบโตของ operation ของบริษัทเราอันนี้คือจุดยากที่ผมเรียกว่าแฟรนไชส์ส่วนมากไปต่อไม่ได้ในระยะเวลา 1-2 ปีเพราะว่า maintain momentum ตรงนี้ไม่ได้แต่คืนนี้ของเราก็มองว่าเราเป็นจุดที่ตอนนี้เราขยายจาก3สาขาในปีโควิดนะครับตอนนี้เรามาประมาณ50กว่าสาขาแล้วแล้วก็แบรนด์ตอนนี้มีประมาณเป็น10แบรนด์แล้วครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะไปต่อได้ครับ สมัยก่อน 6 ปีแล้วเนี่ยผมยังใช้บิลมืออยู่เลย ซึ่งพอเรามันเหมือนกับว่าเราไม่เคยได้ใช้ เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรดีไม่ดี ตอนนั้นร้านผมยอดขายอยู่ประมาณสัก 3-4 แสนบาท เปิดเป็นร้านเล็กๆในราชบุรีอะครับ ทีเนี้ยมันมีโปรเจกต์ที่ผมต้องมาทำที่กรุงเทพ ทีเนี้ยมันก็คือ sizing คือคูณ 3 เลย จากประมาณแบบ 30-40 seat คูณเป็นประมาณเกือบ100 seat ตอนนั้นผมก็ยังทะนงตนว่าเฮ้ยกูเจ๋งอะก็เขียนบิลมือ copy ส่งเชฟนั่นนู่นนี่ ทีเนี้ยยอดขายมันเพิ่มจากประมาณวันละ 2-3 หมื่นอะขึ้นไปวันละ120,000ผมจำได้วันนั้นคือแบบวันมหาวิปโยคอะครับที่แบบมั่วไปหมดส่งบิลไปไหนเชฟก็งง copy ก็ไม่ได้คือระบบมันแย่ไปหมด ตรงนั้นก็เลยแบบได้เริ่มใช้ POS ครั้งแรก แต่ POS ครั้งแรกที่ซื้อมาเนี่ยตอนนั้นราคามันค่อนข้างถูกมัน error ค่อนข้างบ่อยมาก ช่วงคนเยอะๆ peak ๆอย่างเงี้ยครับกดไม่ออกบ้าง เราก็ไม่รู้ว่าออเดอร์สั่งได้ไม่ได้ ทีเนี้ยพอเราเริ่มมีเงินทุนที่มากขึ้น เราต้องการแบรนด์ที่ค่อนข้าง stable และเสถียรมาก FoodStory เป็นตัวที่ตอบโจทย์ FoodStory ไม่ได้ของถูกนะครับแต่ผมมองว่าเป็นของดีทุกสาขาเราใช้ FoodStory ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่มันค่อนข้าง support กับหน้าร้าน ทั้งเรื่อง manpower เรื่อง inventory เรื่อง cost ต่างๆ เรื่องความเสถียรในหน้าแอป ลองคิดภาพดูดิครับ สมมติว่าตอนทุ่มหนึ่งลูกค้านั่งเต็มร้านแต่แอปพลิเคชันหรือ POS เจ๊งอยู่หน้าร้านเลยจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งอันนั้นเจอมาหมดแล้ว แต่พอเป็น FoodStory เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นนะครับ แต่กริ้งเดียวที่ FoodStory support ให้เลยครับ SME ในประเทศไทยครับส่วนมากนะครับเวลาทำเรื่องสต็อกเนี้ยจะไม่ค่อยทำกันก็คือสิ้นเดือนมาฉันขายได้เท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ถือว่าโอเคแล้วทีนี้ผมมองว่าตัว inventory เนี่ยมันช่วยในเรื่องของเรารู้ว่าผ่านไป15วันเนี่ยครับเราใช้สต็อกไปเท่าไหร่แล้วเอามา manage กับยอดขายสมมติผมมีแบรนด์ที่เป็นบุฟเฟ่ด้วยสมมติว่าผมขายไป15วันยอดขายผม1ล้านบาท inventory เนี่ยของผมใส่เลยครับว่า generate กลับมาเป็นมูลค่าเท่าไหร่ผมจะรู้แล้วว่าโปรโมชั่นที่ผม launch ไปครึ่งเดือนเนี่ยมัน work หรือไม่ work แปลว่าอีก15วันผมมีเวลาในการปรับตัวได้ว่าผมจะต้องปรับตัวมันยังไงดีอยู่แล้วหรือว่าเฮ้ย food cost มันสูงไปถ้าผมไม่มีระบบตรงนี้ผมไม่สามารถดูได้ซึ่งตัวเนี้ยสิ้นเดือนมันก็จะได้ใช้อีกรอบนึงก็คือว่าเป็นการนับสต็อกด้วยว่าไอ้ที่ใช้ไปสต็อกต้นงวดหักไปงวดตรงเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งเครื่องมือชั้นดีเลยครับที่ทำให้ผมสามารถรู้สุขภาพของร้านได้ว่าต้นทุนขายเท่าไหร่จริงๆยอดขายเท่าไหร่มีกี่บิล per head เท่าไหร่อีกเดือนนึงเราก็จะรู้ว่าเราต้องใช้โปรตัวไหนในการแบบเพิ่มประสิทธิภาพของร้านในเรื่องต่างๆเรื่องยอดขายเรื่องการลดต้นทุนเรื่องการเพิ่มกำไรอะไรอย่างเงี้ยครับ Inventory ผมว่าเป็น key man สำคัญเลยครับ การสร้างแฟรนไชส์เนี่ยเขาเริ่มจากเรามี vision เราอยากมี 100-200 สาขาทั่วประเทศไทยหลังจากนั้นนะครับการทำให้แฟรนไชส์อยู่รอดได้จริงๆก็คือทำให้มัน sustainable sustainable มาจากอะไรก็คือว่าพอธุรกิจมันเป็น red ocean นะครับมันต้องใช้คำว่า economy of scale economy of scale คืออะไรก็คือการที่เราอ่ะที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อ่ะทำยังไงก็ได้ให้หน้าร้านเนี่ยครับมีความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจ red ocean ได้ดีกว่าคนอื่นๆอย่างเช่นต้นทุนวัตถุดิบที่ต่ำลงต้นทุนการบริหารจัดการพนักงานที่ถูกลงเวลาพนักงานออกเรามี support ให้มีการ training ตลอดเวลาซึ่งตัว web order ตัวนี้ครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ไปโยงกับข้อแรกที่ผมแจ้งก็คือเรื่องต้นทุนวัตถุดิบที่ต่ำลงทีนี้ถ้าเขาสามารถเข้าถึงวัตถุดิบได้ค่อนข้างง่ายก็คือเปิดเว็บปุ๊บสั่งได้เลยจำนวนสาขาจะอยู่รอดกับเราได้มากขึ้นเพราะว่าเขาได้ของที่ราคาถูกแล้วตัว web order ตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่สมัยก่อนเวลาสั่งของต้องกดสั่งไลน์ต้องมาดูปุ๊บ confirm ไปออกเอกสารจาก Excel แล้วก็มา confirm กันนั่นนู่นนี่แต่ web order คือที่เดียวจบครับโอนตังใส่ปุ๊บเงินขึ้นเงินขึ้นปุ๊บกดตัดจบเลยที่ FoodStory นะครับเป็นคนช่วยเรา customize ตัว web order ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็คือเปิด API ลิงก์กันกับระบบของเราก็ถือว่าแบบ support เราแบบได้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ความคาดหวังผมเนี่ยผมต้องการให้ทั้งงานบริการแล้วก็คุณภาพอาหารเนี่ยนิ่งกว่านี้ในอนาคตเพราะตอนนี้พอเราเติบโตขยายสาขาค่อนข้างไวอะครับเรื่องของ service เรื่องของอาหารอาจจะมี error บ้างในบางจุดตอนนี้เราก็พยายาม support เราพยายามมี Academy ในอนาคตที่จะมีศูนย์เป็นศูนย์ training แล้วก็ฝึกสอนเชฟแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าครัวกลางตอนนี้เราทำควบคู่กันไปด้วยกันนะครับหน้าร้านเนี่ยครับเวลาเขาบริหารจัดการเนี่ยสมัยก่อนต้องใช้เชฟประมาณ 10-13 คนอย่างนี้ใช่ไหมครับ1ร้านที่ต้องเปิดแต่ทีเนี้ยเราเริ่มทำวัตถุดิบจากครัวกลางไม่ว่าจะเป็นซอสโชยุเป็นเทอริยากิเป็นซาบะดองเป็นไข่หวานที่สมัยก่อนนะครับเขาต้องทำที่หน้าร้านทั้งหมดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องใช้พนักงานที่มากขึ้นแล้วก็ต้องใช้ manpower ในการที่เขาก็ต้องไปทำโชยุทำเทอริซึ่งแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงมากในการทำทีเนี้ยเราเล็งเห็นตรงจุดเนี้ยครับเราก็เลยยก top 10 top 20 ของสินค้าพวกนี้ครับยกกลับมาเราเป็นคนทำส่งเองโดยราคาที่ส่งเนี่ยครับเป็นราคาที่พอบวก manpower บวกต้นทุนแล้วเท่ากับเขาทำเองเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร manpower หน้าร้านลดลงครับแล้วก็รสชาติค่อนข้างนิ่งมากขึ้นฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ support ทำให้รสชาติวัตถุดิบ มั่นคงขึ้นหน้าร้านได้ประโยชน์แบรนด์ได้ประโยชน์ด้วยอันนี้เป็น cycle ที่มันเกิดขึ้นแล้วผมคิดว่าคือสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือเราจะผลิตตรงนี้ให้มากที่สุดเชฟ13คนในอนาคตต้องเหลือไม่ถึงครึ่งครับเป็น Key Success เลยครับครัวกลางพอเราทำตัวนี้สำเร็จอ่ะคือครัวกลางต้องลงทุนทั้งเครื่องจักรทั้ง manpower หลายๆอย่างครับแต่ตัวเนี้ยพอเราทำให้ product ตัวนี้มันอยู่ในต้นทุนที่ถูกแล้วหน้าร้านลดคนได้เงี้ยครับมันจะเป็นข้อได้เปรียบของการต่อสู้ใน Red Ocean อาหารญี่ปุ่นได้ดีมาก คือ FoodStory เนี่ยผมมองว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ครับพอมันแบรนด์ใหญ่เนี่ยระบบ support ค่อนข้างดี ระบบเสถียรเพราะว่าผมเป็น master franchise ผมจะไม่ใช่ร้านอาหารที่แบบมี 1-2 สาขาที่เป็น POS แล้วจบ แต่ของเราเนี่ยพอเป็นระบบ master franchise นะครับมันต้องการการ support ในภาพใหญ่ ซึ่ง FoodStory นะครับส่งคนที่คุยภาษาเดียวกับเราเข้ามา ทีนี้พอคุยปุ๊บแล้วเขาเปิดใจว่าเฮ้ยเขาเห็นความสำคัญของเรา แล้วก็ช่วยพัฒนาทั้งเว็บออเดอร์แล้วก็เรื่องแบบ master franchise ที่เราเป็นเหมือนกับเจ้าของ ID ใหญ่อะครับที่สามารถดูแลลูกๆได้ มองเห็นยอด real time นั่นนู่นนี่เราเคยคุยเรื่องนี้กับแบรนด์อื่นนะครับที่ราคาถูกกว่านี้ แต่ผมมองว่าของถูกแต่ใช้ไม่ได้มันเป็นของแพง แต่ของแพงที่ใช้ได้สำหรับผมคือคุ้มค่า แล้วผมมองว่าแน่ครับ FoodStory คือเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า happy เลยในทุกๆจุด แล้วก็ใช้บริการต่อไปยาวๆแน่นอนครับ ก็มันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าคุณเกลียดใครให้เขามาทำธุรกิจอาหารนะครับ อันนี้ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่โอเค ถ้าเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกแหละครับพอเค้กมันก้อนใหญ่มันเป็นปัจจัยสี่มันไม่ได้บอกว่าไม่ควรเข้ามา แต่ถ้าเข้ามาเนี่ยคุณต้องทำการบ้านหาข้อมูล แล้วก็รักมันจริง ๆ ในการเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้อยากให้เต็มที่กับมัน